สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดจะพามาดูรอยยิ้มแห่งความสดใสของชัชชุอรนะครับ ที่แมตช์ที่แล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และบอกเลยว่าหลายคนก็ดูไปลุ้นไปนะครับ เพราะบุ๋มบิ๋มต้องแบกทีมหนักมาก หลายคนก็กลัวว่าน้องอาจจะบาดเจ็บ และก็กลัวว่าน้องจะเหนื่อยเกินนะครับ แต่บอกเลยว่าสาวน้อยของเราแข็งแกร่งครับ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจิตใจสตรองมากจริงๆ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ก็ยังคงมีรอยยิ้มให้เพื่อนๆร่วมทีมได้เสมอ ดูได้เลยครับ สดใสมากๆ คือบุ๋มบิ๋มเป็นนักกีฬาอีกคนที่มีน้ำใจความเป็นนักกีฬาอยู่เสมอตั้งแต่ที่เล่นแรกๆเลยนะครับ ยอมรับคำติชมแล้วนำไปพัฒนา และเมื่อเล่นในทีมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่นนะครับ หรือโวยวายเพื่อนร่วมทีม แต่เป็นคนที่ใจเย็นควบคุมตัวเองได้ดี และสดใสอยู่เสมอ น่ารักมากๆครับ ไม่แปลกใจเลยที่จะมี FC ล้นหลามขนาดนี้